ทำอะไรกินครับ
ต้มปลาค้าว เดี๋ยวเราจะไปตั้งหม้อเลย ตั้งหม้อ หั่นข่า มะเขือเทศ ตะไคร้ หอมแดง ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ใส่ข่า ตะไคร้ หอมแดง มะเขือเทศ ใบมะกรูด มะขามเปียก เกลือป่น ทำพริกทอด ใส่น้ำมันพืช แล้วเอาพริกลงไป เดือดแล้วเอาปลาค้าวลงไปเลย มันแข็งอ่ะ
โอ้ย แช่ช่องฟรีซไว้ใช่ไหม
โอ้ ใช่ เนื้อปลาสุกแล้วปรุงรสกัน ใส่ผงปรุงรส น้ำปลา ผงนัว
นี่ของแท้
ได้รสชาติที่ชอบแล้วใส่ต้นหอม ผักชีฝรั่ง ใบกะเพรานิดหน่อย แล้วก็ใส่พริกขี้หนูสวน ใส่ไปเลย ปิดท้ายด้วยพริกทอด
นี่ทีเด็ดเลย
เสร็จแล้วเมนูต้มปลาค้าว อุ้ย ผิด ต้มยำปลาค้าว
ต้มยำใช่ไหม
ใช่